สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ TOY JP อีกครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
แน่นอนถ้าเพื่อนๆพบกับเราสองคนเนาะเราสองคนก็จะมารีวิวของเล่นทั้งเก่าใหม่และของเล่นที่อยู่ในกระแสเนาะหรือของเล่นที่อยู่ในนอกกระแส
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีอยู่ในครอบครองเนี่ยช่อง TOY JP ไม่พลาดที่จะนำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
วันนี้ที่เกริ่นมาก็คือก่อนหน้านี้นะครับขออนุญาตเกริ่นไปนิดนึงก็คือผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่กรุงเทพเนาะแล้วไปเดินเล่นที่เมกาสะพานเหล็ก กับ ตาเขาทีนี้ก็เลยเดินขึ้นไปเล่นอยู่ชั้นบนเผอิญว่าพอไปอยู่ชั้นบนเนี่ยครับเพื่อนๆก็ไปเจอ
ค่ะ
ของเล่นที่เป็นกล่องสุ่มนะครับ
อืม
ที่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเขาเรียก Ichiban Kuji เป็นการสุ่มของเล่นครับทีเนี้ยร้านเขาก็จะมีให้สุ่มของเล่นเนาะวันนั้นก็คือที่เราสุ่มไปแค่ครั้งเดียวนั่นแหละครับเพื่อนๆก็ได้ตัวตุ๊กตามาตัวหนึ่งแต่ในความรู้สึกของผมในวันนั้นก็คือรู้สึกว่า มันแพงไปเพราะว่าสุ่มหนึ่งมัน600บาท
อ่าฮะ
คือวันนั้นอ่ะคือ5สุ่มอ่ะเขาคิด 2,800 จริงๆ6
ค่ะ
5 40ใช่ไหมครับแต่ถ้าสุ่ม5ครั้งเนี่ยคือเขาลดมาเป็น2เดี๋ยวใช่ไหม6 5 30 6 5 30 6 5 40โอ้ยเบอร์ละ6
หกห้าสามสิบ
5 30ก็คือ 3,000 บาทแต่ว่าทีนี้คือเขาลดราคาเหลือ
ค่ะ
2,800 แต่ถ้าเราสุ่ม 10สุ่มเนี่ยเขาจะคิดแค่
อือฮึ
5,500 ปกติจากราคาสมมุติว่า10สุ่มมันจะต้องตก
ค่ะ
6,000 ใช่ไหมครับก็ลดมา500แต่วันนั้นเราสุ่มเล่นๆแค่ตัวเดียวละครับวันนั้นก็ได้ตัวละครตัวหนึ่งของ X-Men Bearbrick แน่นอนคือที่เกิดมาเพื่อนๆถ้าเห็นก่อนที่จะกดเข้ามาในคลิปก็จะเห็นหน้าปกที่เราหลังจากที่เราอัดคลิปนี้เสร็จเราจะต้องทำหน้าปกไอ้ตัวของเล่นอันนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วล่ะครับ
ค่ะ
ของเล่นอันนี้คือเดี๋ยวผมจะแจ้งก่อนคือเขาจะมีใบ ในกล่องมาให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆก็คือในกล่องเขาจะแจ้งรายละเอียดเลยครับคือผมไปสั่งซื้อ เป็นของเล่นนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะครับที่ผมได้คือจากร้านประจำของผม ก็คือจะเป็นกล่องใหญ่เดี๋ยวจะทยอยหยิบเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมแต่ขอแจ้งนิดนึงก่อนเนาะ
ค่ะ
คือรางวัลเนี่ยถ้าจะเป็นรางวัลถ้าสมมุติเราสุ่มได้หมายเลข1ก็จะมีทั้งหมด4ตัวหมายเลขที่2 4ตัว3 4ตัว4 4ตัวพอ5เหลือ3ตัวแล้ว6ก็เหลือ3ตัว7จะเหลือ7จะเป็น4ตัว8จะเหลือ3ตัว9 3ตัว13ตัวหมายความว่าคือถ้าเราเก็บ สมมติจับได้ตัวไหนเราก็จะได้คือในกล่องนี้มันจะมีครบทุกตัวแหละครับเพื่อนๆแต่ว่าคือมันขึ้นอยู่กับเราจะได้อะไรพอ11ก็มี4 12ก็มี4 13ก็มี4 14ก็มี3 15มี3 16มี37มี38มี39มี3 20มี4แล้วทีเนี้ยมันจะมีรางวัลพิเศษครับถ้าเราหยิบได้รางวัล A รางวัล B รางวัล C หรือรางวัล D กับ E เนี่ยมันจะมีในกล่องทั้งเซตของเขามันจะมีอย่างละ2กล่อง ซึ่ง
อือฮึ
ก็คือมันเป็นอะไรที่ว่าผมอ่ะ คืออยากได้ให้ครบทุกตัวอยู่แล้ว ถ้าครบทุกตัวตัวธรรมดาปกติมันจะมี 20 ตัว เนาะ
ค่ะ
ส่วนรางวัล A B C เนี่ยมันจะมีในกล่อง A จะมี 2 ตัว B จะมี 2 ตัว C จะมี 3 ตัว D จะมี 2 ตัวแล้ว E ก็จะมี 2 ตัวอย่างละ 2 ตัวครับ
ค่ะ
ทีนี้มันจะมีรางวัลพิเศษคือรางวัล 1 SP จะเป็น
อืม
บูเบอรินกล่องเป็น Bearbrick บูเบอรินขนาด 400% ครับเพื่อนๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแล้วมันจะมีรางวัลที่เขาเรียกรางวัล last รางวัล last คืออะไรต้องอธิบายให้เพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ทราบแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนทราบแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับรางวัล last ก็หมายความว่า สมมุติว่า ร้านเนี่ยเขาเปิดอย่างนี้ครับคือกล่องเนี่ยคือลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆก็คือ
อืม
ที่ไปเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้คือ มันจะเป็นเขาจะจัดเป็นเหมือนกับอย่างเงี้ยครับคือสมมุติเราก็ไปจับเราก็ซื้อเราจะซื้อ ticket เขากี่ใบอย่างเงี้ยจะซื้อตั๋วเขามาสุ่มกี่ใบเนี่ยครับเราก็เปิดแล้วเราก็ฉีกฉลากออกมาดูใช่ไหมครับ ถ้าได้เลขอะไรก็จะได้ของรางวัลนั้นอ่ะ แต่สมมุติพอสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะเหลืออยู่สัก10ใบเนี่ย
อือฮึ
พอ10 ใบเนี่ยแล้วของรางวัลมันออกไปเกือบครบหมดแล้วแต่เหลือ10ใบสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
คืออาจจะไม่มีรางวัล A B C D คือออกไปหมดแล้วทีนี้มันจะเป็นรางวัลไก่กาอย่างเงี้ยทีเนี้ยถ้าเราเหมา10ใบเนี่ยสมมติตก
อ่า ค่ะ
5,000 บาทเนี่ยเราก็จะได้รางวัล last มาด้วยคือรางวัล last ตัวนี้จะเป็น
อ่า ค่ะ
Magneto ครับ จะเป็นตัว Magneto ตัวนี้เลย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนคือวันนี้ที่ผมมีก็คือได้มาครบทุกตัวเลยอยู่ในกล่องคือความที่ เรามานั่งคำนวณไงครับเพื่อนๆว่าถ้าเราต้องซื้อเนี่ย ticket อะที่ผมดูเนาะมันจะมีทั้งหมด
อือฮึ
120 ใบต่อ 1 กล่องลังมันจะมีในชุดหนึ่งมันจะมีกล่องใหญ่อยู่2กล่องในกล่องนะครับก็คือแต่เขาจะทำตั๋วมาให้เราไว้สำหรับ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเหมือนกับตามร้านค้าที่เขาทำก็คือดึง ticket ออกมา120 ใบแล้วก็มาแบ่งให้คนจับฉลากคิด500 500เนี่ยเรามีความรู้สึกว่า
อืมค่ะ
ถ้าเอา12 5คูณ500เนี่ยคือ60คือตก 60,000 บาทเลย คือเรามีความรู้สึกว่าโอ้ถ้าเราต้องจ่าย
<laughs>
60,000 บาทเรามีความรู้สึกว่ามันแพงมากๆทีนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราซื้อมา
ใช่ค่ะ
แล้วเรา มันจะเหมือนกับว่ารางวัลธรรมดาปกติมันมีอย่างละ 4ตัว3ตัวน้อยสุดจะมี3ตัวเราก็แบ่งออกมาเป็นเซตเซตแล้วเราก็เก็บรางวัลตัวพิเศษตัววูล์ฟเวอรีนกับแมกนีโตไว้ที่เหลือเราก็ค่อยทยอยขายออกไปเราก็น่าจะได้ของเล่นที่ราคาย่อมเยาเยอะขึ้นเลยเราก็เลยตัดสินใจที่สั่งซื้อทาง
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ
Ichiban Kuji Bearbrick ละกันเรียกอย่างนี้เนาะคืออาจจะเรียกไม่ได้ถูกต้องนะคือแต่ขอให้เป็นเข้าใจง่ายดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเกริ่นมาซะยืดยาวละเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ต้องให้เพื่อนๆดูรูปอีกก็คือเนี่ยครับมันจะเป็นประมาณนี้
อ่าฮะ
นะครับเพื่อนๆรูปก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ที่ร้านที่เราไปสุ่มเล่นวันนั้นนะครับ ทีเนี้ยอย่างที่เรียนให้ทราบคือสุ่มหนึ่ง600 บาท 600 บาทถ้า600คูณ100คูณ12 12 6 72 4ต้อง 72,000เลยนะ
ใช่ใช่
ก็มีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอย่างเงี้ยพอบางทีถ้าเราไปซื้ออะคริลิกตู้ที่มันเป็นสำหรับใส่ Bearbrick เรามาใส่ไว้อย่างเงี้ยก็จะมีความสวยงามเลยล่ะครับเพื่อนๆ
อือหือ
ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเลือกตัวไม่ให้ซ้ำกันเก็บไว้1 ชุดแล้วก็ตัวรางวัล
ค่ะ
last กับรางวัล SP รางวัลพิเศษเก็บไว้ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะค่อยทยอยขายออกไปนะครับเพื่อนๆงั้นเรามารับชมกันเลยดีกว่าทีละกล่องเนาะ
อือหือ ค่ะ อ่าฮะ
กล่องแรกก็คือ จะเป็นกล่องที่บอกว่าเขาจะรวมมาเลยครับก็คือเป็นกล่องใหญ่ๆอย่างนี้เลยกล่องเขาจะเขียนเลยครับเนี่ยก็คือเขียน
ค่ะ
Marvel X-Men เนาะ
อือหือ
Happy Bearbrick ครับในกล่องเนี่ยคือผมได้เบื้องต้นเนี่ยผมก็แกะเช็คมาเรียบร้อยเลยแหละว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะทยอยแกะขึ้นมาเลย เอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะได้
ก็คือ ในกล่องเขาก็จะมีแบบแผงอะไรนะครับแล้วก็จะมีกล่อง ที่ให้มา เบื้องต้นเดี๋ยวเอารางวัล A ออกมาก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะโอเค
เอาทีละกล่อง เอาพวกนี้ลงก่อนดีกว่าค่ะแล้วเอาตัวนี้วางไว้ตรงนี้ทยอย
ค่ะ ได้ค่ะ
ให้เพื่อนๆได้รับชม
ค่อย
A B C ไล่ไป รางวัล A เนี่ยครับก็คือจะประมาณนี้เนาะ วันนั้นผมแกะเช็คตามใบตัวนี้แล้วแหละว่า
ๆค่ะ
มันมีครบตามที่เขาแจ้งในใบนี้ไหมว่าเราตรวจสอบของเราเบื้องต้นนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมไปพร้อมๆกันเนาะ นะครับก็จะมีเนี่ย นี่เลยครับเพื่อนๆก็เบื้องต้นในกล่องเขาก็จะแพ็คมาประมาณนี้ คือน้อง Bearbrick ที่ว่าเนี่ยจะเป็นขนาด 100% แต่ว่าตรงหัวของเขาอะนะครับก็จะมีเนี่ยแหละครับรางวัลที่1ก็จะมีที่เป็นสายห้อยด้วย
ใช่
แต่เราสามารถถอดสายห้อยได้นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็เอาไปใส่อย่างที่เมื่อกี้นี้รูปในตัวอย่างอย่างที่เอาให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนหน้าเราเอาไปใส่อย่างเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
เอาไปตั้งโชว์ไปเป็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็น
เป็นกรอบรูปติดกำแพง้เงี้ย
เป็นตู โชว์
เป็นติดกำแพงไว้ได้เงี้ยครับนี่ก็คือจะเป็นรางวัล
ได้เลย ค่ะ
A เราจะไล่ไปเร็วหน่อยแล้วกันนะครับตัว A เนี่ยก็คือตามที่แจ้งเลยคือเขาจะมี
ค่ะ
A เนี่ยครับเพื่อนๆ A 1 2 3 4เอาในระบุในใบกระดาษเนี่ยนะครับเขาก็จะเขียนว่ามี4เนี่ยก็จะมี4ตามนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันไหนมี3ก็จะมีแค่3 เราจะไม่ต้องมานั่งนับจำนวนเพราะเราเช็คไว้แล้วนะครับเพื่อนๆเราจะเอาให้เพื่อนๆดูเลยว่ารางวัลที่1หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไล่ลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ
เราจะตั้งไว้อย่างนี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวผมค่อยเอามาปรับมุมกล้องให้เพื่อนๆได้รับชม2นี่ก็จะเป็นแน่นอนเจ้าแมกนีโตขนาด 100%
อืม อืม ค่ะ
นะครับ3 บางทีผมไม่แม่นเรื่องชื่อตัวละครนะครับเพื่อนๆเลยไม่ได้เอ่ยถึงแต่ถ้าเพื่อนๆที่เป็นแฟนมาเวลเนี่ยน่าจะทราบดีว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรแต่ละตัว
ค่ะ
ผมจะทราบแค่รู้จักแค่ตัวหลักๆเท่านั้นแหละครับอ่ะตัวต่อไปหมดเลยค่ะ
นี่คือเบอร์4ค่ะ อือฮะ
แล้วก็5ต่อได้เลยค่ะ
5ค่ะ
แล้วก็ทีนี้กล่องเนี่ย
5ต่อมามันก็จะข้าม
มันจะข้ามไปเลยนะครับเพื่อนๆในกล่องของรางวัลเนี่ยตัวนี้พอ1
ค่ะ
2 3 4 5มันจริงๆมันต้องมี6ใช่ไหมทีนี้เขาจะข้ามไปเป็นเบอร์7แล้วก็11 12 13 14ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าในกล่องเนี้ยมันจะมี4เขาก็จะเอา4เนี่ยมารวมไปหมดเลยไอ้กล่องที่มีแค่3 ตัวเขาจะไปอยู่ในรางวัลที่เป็น
ใช่ อีกเซตหนึ่ง
อีกเซตหนึ่งอันนี้เป็นเซตเองไงครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยแล้วกันนี่คือเป็นเบอร์7เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวเอามาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยปรับมุมกล้องให้เพื่อนๆได้รับชมอีกที
ค่ะ
แล้วก็เป็น11ครับ11แล้วก็จะมาเป็น12 13แล้วทีนี้มาก็คือกระโดดมา20เลยครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นบล็อกแรกเนาะเราจะแบบเหมือนกับ คืออย่างที่บอกอะไปเร็วๆเนาะเพื่อนๆเนาะพอเป็นบล็อกแรกเสร็จแล้วก็จะมาเป็นลังกล่องที่เป็นกล่องที่เขาแพ็คมาเป็นกล่องที่เขียนว่า
ค่ะ รางวัล B
B ครับเพื่อนๆ
นี่ค่ะ
B ก็จะหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับตามที่ใบที่เขาเขียนไว้เลยคือเนี่ยเอาใบมาให้ดูอีกทีนึงก็ได้ค่ะ
ค่ะ นี่
ใบก็จะเขียนระบุเลยว่า สมมติรางวัล B เนี่ย มีกี่ตัวมีอะไรยังไงเขาจะมีเขียนบอกอะครับ อ่ะโอเคงั้นเราดู B เนาะ B ก็จะเป็นตัวถัดมาครับเพื่อนๆก็ตามสเต็ปโอเค
ค่ะ
ก็ทีนี้จะมากลับมา6อีกละ นะครับเพื่อนๆ
โอเค
6นะครับ โอเค แล้วก็มา8
ค่ะ
แล้วก็มา9ครับ แล้วก็มา10นะครับผม ทีนี้กระโดดข้ามมา14เลยครับผม แล้วก็มา15ครับผม แล้วก็มา16ครับ ต่อมา
7
17ครับ ศาสตราจารย์นั่นเอง แล้วก็18
ตัวสุดท้ายของกล่อง
ตัวสุดท้าย
B
ของกล่อง B ก็คือหมายเลขที่19นะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ย ความพิเศษคือสมมุติว่าเวลาเราจับปกติเนี่ยก็จะได้รางวัลที่เรียนให้เพื่อนๆทราบพวกนี้นะครับก็คือพอตรงนี้เสร็จปุ๊บ ไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่รางวัล SP รางวัล Last แล้วก็รางวัล A B C D E นะครับเพื่อนๆซึ่งถัดไปเนี่ยเราจะมาว่าถึงเรื่องรางวัล
สี่
ที่เป็นอ๋อยังไม่ถึงยังเป็นรางวัล
ยังไม่ถึงค่ะ
C อยู่ครับ
นี่ค่ะ
ค่อนข้างเยอะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นรางวัล C นะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
นะครับ
อือหือ อืม
อ๋อถูกละก็เนี่ยแหละรางวัลที่มันเป็นกล่อง C หมายเลข C เฉยๆกล่องนี้จะเป็นอย่างเงี้ยครับรางวัลที่มันเป็น A B C D E
ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมติว่าเราจับฉลากได้ C เราก็จะได้คู่นี้ไป เราได้ D เราก็จะได้คู่นั้นไปซึ่งตัวเนี้ยถ้าไล่มาตั้งแต่ A มันจะมีอย่างละ2กล่อง เนี่ยครับเพื่อนๆ
ค่ะ
A A เห็นไหมครับ
อืม
คู่กัน A เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ
ค่ะ
เนี่ย A 2กล่อง B ก็2กล่องคือเขาจะมี A ถึง E เนี่ยอย่างละ2กล่องครับเพื่อนๆถ้าเราจับได้หมายเลข A เราก็จะได้2กล่องนี้ไปเอาเก็บไว้กล่องหนึ่งแล้วกันค่ะ แล้วพอมา B เนาะ
B ค่ะ
B ก็จะเป็น น้ำแข็งไอ้ที่ไม่ใช่ตาที่เป็นยิงเลเซอร์ นะครับ มีรางวัล B แล้วก็จะเป็น C เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นวูล์ฟเวอรีนแต่เป็นสีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งไงเนี่ยแหละครับ แล้วทีนี้ก็มา เป็นแมกนีโต นะครับ D ทีนี้ ก็จะมาเป็น รางวัล E นั่นเอง ซึ่ง ตอนแรกอะครับคือเราก็มีความรู้สึกโอ้สุ่มหนึ่งต้อง600บาท
อือหือ
แล้วเราอยากได้ครบชุดเนี่ยเราก็คิดว่า budget เราคงจะไม่มีมากมายขนาดนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะไปหาข้อมูลไปถาม ร้านที่รู้จักกันเขาก็บอกว่าเขาสามารถสั่งมาให้ได้ราคาเราก็เลยสอบถามซึ่งราคาถูกกว่ากัน
ค่ะ
ประมาณ3เท่าตัวแหละครับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
ทีนี้3เท่าตัวเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะมีไฮไลท์ของเขาก็คือรางวัล2กล่องที่เป็น Bearbrick ขนาด 400% นะครับเพื่อนๆตัวแรกจะเป็น SP ก่อน ตัว SP คือวันนั้นผมแกะออกมาแล้วคืออยากดูก็เลยเขาก็จะมีห่อกระดาษแก้วสีขาวนี่แหละครับก็คือตัวนี้สมมติถ้าเราจับคำว่า
ค่ะ
SP ได้นะครับเพื่อนเราก็จะได้เป็น วูล์ฟเวอรีนขนาด 400% ซึ่งจริงๆอ่ะผมก็อยากได้อย่างนี้แหละแต่ว่าทีนี้ก็คือก็เลยเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะได้ครบหมดเลยแล้ววันข้างหน้าเราจะเอามาแต่งบ้านโดยการที่จะ ซื้อที่เป็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆกรอบแล้วเป็นบล็อกที่วางเขาเป็นตัววางไปให้ครบซีรีส์เขาแล้วเอาพวกนี้มายืนอยู่ข้างๆกรอบไอ้ตัว Bearbrick ที่เมื่อกี้ได้เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมในรูปในโทรศัพท์นะครับก็เลยคิดว่าเราอยากได้พอเราอยากได้ปุ๊บก็เลยโอเคงั้นไม่พลาดที่จะมีดีกว่า
อือหือ
ทีเนี้ย มันก็จะมีรางวัลที่เมื่อกี้ผมได้อธิบายให้เพื่อนๆทราบก่อนหน้านี้ก็คือไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวจะได้เอาแมกนีโตไว้ตรงนี้ไง
ค่ะ
ทีเนี้ยพอที่บอกว่ารางวัล last เนี่ยคือรางวัลที่ความหมายของเขาก็คือรางวัลที่พอเวลาคุณ ได้ใบสุดท้ายที่คุณซื้อของที่ร้านนะครับคุณก็จะได้รางวัลตัว last ไปก็คือจะเป็นแมกนีโตตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งเขาจะทำออกมาคู่กัน2ตัวไงครับเพื่อนๆซึ่งผมก็เลยมองว่า มันก็คุ้มนะถ้าเราไปคิดว่าราคาสุ่มต้อง600บาทแล้วเรามาซื้อ แบบ แพ็คเลยเราไม่จับฉลากหรือว่าบางทีเพื่อนๆบางท่านเนี่ยอันนี้เป็นไอเดียนะครับก็คือสามารถสั่งซื้ออย่างเงี้ยไปจับงานปีใหม่ที่จะถึงหรืองานคริสต์มาสก็ได้คือแบบงานบริษัทที่แบบจะต้องเลี้ยงเนี่ย
ใช่ค่ะ
หุ้นลงขันกันแบบทั้งออฟฟิศอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนละ 1,000 2,000 อย่างเงี้ยสมมติยิ่งถ้ามีคนเยอะๆเนี่ย สัก30คนเนี่ยมันถูกลงมาเหลือไม่ถึงคนละประมาณ
เยอะเลย
600-700 บาทก็ได้ชุดนี้ละ
ค่ะ
พอชุดนี้เสร็จเราก็มานั่งจับฉลากกันแล้วใครได้เนี่ยผมว่ามันเป็นความสนุกที่เวลาในงานปาร์ตี้ว่าเอ้ยเราได้ตัวนี้คนนี้ได้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่น่าจะนำไปใช้ในเทศกาลต่างๆมีการจับฉลากเล่น
ใช่
ในกลุ่มเพื่อนพ้องอะครับ
<chuckles> ค่ะ
ซึ่งตัวผมเนี่ยจริงๆจุดประสงค์ที่ซื้อก็เพราะว่าเราสองคนอยากจะได้อย่างที่เรียนให้เพื่อนๆทราบก็คือพวกเนี้ย
ตัวเล็กๆพวกนี้นะคะ
ตัวเล็กๆเนี่ยเราอยากได้ครบชุดไงครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะอย่างที่ได้เอารูปให้เพื่อนๆได้ดูรับชมนะครับคือ เนี่ยครับก็คือ เอาไปใส่ในกรอบที่เขามีขายอย่างเงี้ยครับเอาไปวางเรียงให้ครบทุกตัวตามคอลเลกชันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆอย่างที่เรียนให้ทราบไปก็คือมันมีความสนุกจริงๆยังมีอีกกล่องนึงซึ่งกล่องตัวนี้
ค่ะ
อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากมายเพราะมันจะเป็นฉากที่สำหรับวางที่เวลาเราเดินไปตามร้านที่เขามีกล่องสุ่มเขาจะจัดวางซึ่งเจ้ากล่องตัวนี้พอเวลาประกอบขึ้นมาครับเพื่อนๆ
ค่ะ
มันจะมีหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้รูปให้เพื่อนๆได้รับชม
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะ เหมือนกับว่าเอานั่นน่ะเนาะ เดี๋ยว พอดีรูปมันหายไปไหนไม่รู้อย่าสักครู่นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ดีเน็ตมันไม่ขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือว่ามันจะประมาณอย่าสักครู่นะครับ น่าจะได้อยู่จ้ะ อะไรอย่างนี้ก็ได้ที่ตามร้านนะครับเพื่อนๆเขาก็จะทำจัดเป็นฉากเลยซึ่งเขาจะให้มาครับเพื่อนๆเป็นอุปกรณ์เดี๋ยวผมจะหยิบคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งคือกล่องนั้นก็คือจะใส่แต่อุปกรณ์อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ว่า ใช่ค่ะ
อื
ก็จะเป็นเนี่ย
ม
คือจะเป็นแผงคูปองครับเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ
คืออันเนี้ยเราต้องมาดึงออกเพราะมันจะเป็นเหมือนกับให้เราสามารถฉีกออกมาเป็นเขาจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรไข่ปลาที่เราสามารถดึงออกมาเป็นแผ่นๆได้ครับเพื่อนๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆคู่มือมีอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้คืออะไรนะเป็นการ์ดอะไรเนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นกล่องอ๋อเป็นกล่องได้ด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมี พวกอุปกรณ์ที่เรียนให้เพื่อนๆทราบก็คือจะเป็น
เป็นเหมือนฉาก
นะฮะเดี๋ยวหนูเอาตรงนี้ไปไว้ตรงนู้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวพี่เอานี้ให้เพื่อนๆได้รับชม
ค่ะ
เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เป็นฉากของเขาที่เอามาตั้งวางสินค้า ซึ่งผมมองว่าจริงๆอ่ะถ้าในงานปาร์ตี้ที่เราจัดยิ่งเทศกาลพวกคริสต์มาสหรือปีใหม่เนี่ย
ค่ะ
ตามบริษัทเนี่ย ซื้อ แบบหุ้นกันนะครับเพื่อนๆแล้วมาจอยกันมานั่งจับฉลากกันอย่างเงี้ยใครได้ตัวไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าสนุกดีนะ
ใช่เนาะแบบเหมือนกับ ทำให้แบบสนุกสนานเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราไปนั่งคิดนะครับเพื่อนๆว่า ถ้าเราไปสุ่มที่ร้านเนาะราคาสุ่มละ600บาท
ค่ะ
ที่ตามในข้อมูลที่เห็นนะครับเพื่อนๆมันมีทั้งหมด120รางวัลครับเพื่อนๆถ้าคูณขึ้นมา
ใช่
ก็คือ ถึงแม้ว่ายกตัวอย่างเขาบอกว่าสุ่ม10สุ่มเนี่ย 5,500 110 100สุ่มนี่ก็55,000แล้วนะถึงต่อให้ลดราคาก็คือ 55,000ซึ่งพอผมมีความรู้สึกคุยกับแฟนว่าเอ้ยอย่างนั้นเราก็
ใช่ <chuckles>
สุ่มแบบซื้อยกเซต มาเก็บไว้เองแล้วเราก็เลือกตัวให้มันครบชุดให้ครบคอลเลกชันเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆอ่ะถ้าถามว่าจัดชุดนะครับเพื่อนๆจัดชุดเป็นให้มันไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยมันจะจัดได้2ชุด2ชุดใหญ่ก็คือจะมีรางวัลเนี่ยเพราะมันมีอย่างละ 2กล่องทีนี้พอเป็นรางวัลธรรมดาไอ้พวกเนี้ย
ค่ะ
มันจะมีน้อยสุดคือจะมี3ตัวก็จะจัดได้อีก3 ชุดบางชุดที่เหลือทีนี้มันจะมี4อันนี้มันจะไม่ครบละแต่ก็คือ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ตัวผมเองอ่ะตั้งใจจะเก็บไว้ชุดหนึ่งแล้ว อีก2ชุดก็คือปล่อยเพราะว่าจริงๆชุดใหญ่ของเรามันจะมีเจ้า อะไรวูล์ฟเวอรีนกับแมกนีโต
ค่ะ
นะครับเพื่อนๆ ก็เลยยังไงก็เผื่อเป็นข้อมูลเป็นไอเดียเนาะค่ะเพื่อนๆถ้าข้อมูลขาดตกบกพร่องอะไรเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับบางทีเราก็ไม่ได้มีข้อมูลมากมายแต่เพียงแต่ว่าการอัดคลิปของเราเนี่ยจะเคยเรียนให้เพื่อนๆทราบก็คือเป็นคลิปที่
ค่ะ ค่ะ
เดินสดคือคุยไปตั้งแต่ต้นยันท้ายโดยไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับถ้ายังไงถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆแล้วก็ยังไงต้องฝากเพื่อนๆนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลามาค่ะ
ครับ
<chuckles>
ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็มีประมาณเท่านี้แหละคือเผื่อเพื่อนๆจะเป็นไอเดียแหละก็คือน้องก็น่ารักดีแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เนาะยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับเพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะ <chuckles>